สวัสดีครับ พี่น้องชาวเครื่องเสียงที่รักทุกทุกท่านครับ ผมบ่าวหน่อย ชัยยัน ซาวด์ครับ วันนี้พามาชมชุดเครื่องเสียงชุดมินิอยู่งานบวชครับ เดี๋ยวพาไปชมว่ามันตู้หยังครับ แล้วก็พาไปชมขุมพลัง ไปชมนำกันครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปไป ชมว่ามันตู้อหยัง แต่ว่าดังตึบตึบตึบดีอยู่ครับ ครับ เป็นตู้ ทู เค ครับพี่น้อง นี่ครับ ทู เค ทู เค เค ครับ น่าจะเป็น ตู้หนึ่งคูณหนึ่งครับ สรุปแล้วก็คือ เป็นตู้ สี่คูณสี่ครับ เดี๋ยวพาพาพาไป ชมข้างในขุมพลังครับ ครับ มางานบวช หัวหน้าอาทิตย์ครับ หน้าคุ้มครับวันนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวพา พาพี่น้องเขาไปชมขุมพลัง หาอาจารย์ตอบลองมึงครับ นี่ครับพี่น้อง ปิดแอม เค เอ Audio Mark Mark ทรี สองแท่นครับ เค เค เอส ดี เราบอก
เจ็ด
นี่ครับอาจารย์ท็อปครับ กำลังมีครับ
ทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า
เป็น เบนเจอร์
ทดสอบเจ็ด
เบนเจอร์เอ็กอาร์ทีมหก เจอ
ทดสอบ
เอ็ก
หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่
ไอแดมเค เคสองแท่น
ทดสอบ
แท่นข้างล่างขับเบียดแท่นกระมงขับกลางครับ ครับ อาจารย์ท็อปสุดยอดครับมื้อนี้ งานบวชว่าซั่น
ทดสอบเจ็ดเจ็ด
ใช่ ใส่ไม้เป็นไม้เซนิเตอร์ครับ ไม้เซนิเตอร์
ทดสอบทดสอบเจ็ดเจ็ด
คอร์ดเป็นไม้ เอ็น พี
เจ็ดหนึ่งสองสามสี่ ทดสอบ
ผมพลังมันเคหกพัน เอ็ม เค เอ็ม เค ห้า
ทดสอบเจ็ดเจ็ด
สองแท่นครับ
เจ็ด
สุดยอดครับจานท็อปครับ
ทดสอบหนึ่งสอง
นะครับพี่น้อง เป็นตู้สี่คูณสี่ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ตู้เคครับ พาชงหน้าตู้ครับ พอดีอาจารย์ท็อปหยุดเพลงแล้วครับพี่น้อง
ล
เล่น
ตัวหนึ่งสองตัวหนึ่งสองสามตัวหนึ่งสองสามสี่
เป็นโอโต้
ตัวหนึ่งสองสามสี่
ครับ
ทดสอบทดสอบ
นะครับ ตู้กลางเป็นตู้หนึ่งคูณหนึ่งครับ นี่ครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับพี่น้อง ดูที่งานบวช ต่างอาทิตย์ครับ เป็นบริเวณงานครับพี่น้อง เออ
ทดสอบทดสอบ
กำลัง กำลังทดสอบไหมครับ
ให้หน้าขอขมาสะก่อนนะครับเออนะครับคุณพ่อมหาสูตรเป็น เอ่อ ว่าจังสันนะครับ
บริเวณงานครับพี่น้อง
ก็ ให้ลูกให้หลานนะครับให้หน้านะครับได้ขอขมานะครับ ญาติพี่น้องนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับเด้อ นะครับก็เชิญทางในนะครับเชิญทางในนะครับ เพราะว่า จะทำการสู่ขวัญนะครับหน้า
เอา
นาคพุ่มครับพี่น้องนาคพุ่ม
ว่าตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะ
ครับว่า
ว่าแห้งๆ
ครับพ่อพามครับ
ภะคะวะโต
อาจารย์ท็อป
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
อืม
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ มาตาปิตา ปะมาเทนะ ทวารัตเยนะ กตัง สัพพัง อัปปราทัง ขมะตุโนพันเต ทุติยัมปิ มาตาปิตา ปะมาเทนะ ทวารัตเยนะ กตัง
กำลังให้นาค
สัพพัง อัปปราทัง
ขอขมาครับ
ขมะตุโนพันเต
กล่าว กล่าวคำขอขมา
ตติยัมปิ มาตาปิตา ปะมาเทนะ ทวารัตเยนะกตัง
สุดยอดเลยนี่ครับ
สัพพัง
ไมเทเนเตอร์ครับ
อัปปราทัง ขมะตุโนพันเต อุกาสะ วันทามิพันเต สัพพัง อัปปราทัง ขมะทะเมพันเต มะยากตัง ปุญญังไมหัง ทาตพัง สาธุ สาธุ สาธุเอาหมอบลงพ่อแม่จับขันดอกไม้ญาติผู้ใหญ่จับขันดอกไม้หมอบลง
เป็นอันว่า จบพิธีครับ
อามือนี้